ฉะนั้นคนเรา พระพุทธเจ้าจึงได้ทรงสอนว่าให้เชื่อกรรมเชื่อผลของกรรม คือเชื่อต่อการกระทำของตัวเอง ตนทำกรรมสิ่งใดกรรมนั้นก็ย่อม ติดตามตนไป ตนทำบุญ บุญก็ย่อมติดตามตนไป ตนทำบาปบาปก็ติดตามตนไป ไม่มีผีสางนางไม้ ไม่มีข้อเข็นเอ็นต้องอะไรมา ทำให้คนเจ็บไข้ได้ป่วย ไม่จำเป็นต้องไปหาหมอดูหมอเดา แต่นึกว่าการเจ็บป่วยมีอยู่สองประการ ประการหนึ่งคือเจ็บป่วยด้วย วิบากกรรมที่จะทำมาแต่ก่อนมันตามอำนวยผล ประการที่สอง เจ็บป่วยด้วย ดินฟ้าอากาศแปรปรวน ร่างกายอุณหภูมิในร่างกายนี่อ่อนแอสู้ไม่ได้ สู้ดินฟ้าอากาศไม่ได้ก็เลยเป็นไข้เป็นหนาว ปวดหัวปวดท้องท้องร่วงท้องเดิน หมู่นี้แหละ ถ้าหากว่าเข้าใจความเป็นไปของร่างกาย สองประการนี้แล้วก็ ไม่ต้องไปดิ้นรนหาหมอดูหมอเดาอะไรละ เพราะว่าการกระทำ ของคนเรานี่นะ ไม่ใช่มันสูญหายนะ เมื่อเราทำสิ่งใดแล้วสิ่งนั้นก็ติดตามไป แต่มันไม่มีตัว เรื่องมันนะ ถ้ามันเห็นตัวมันเหมือนเสือนี่มันน่าจะ กลัวเดือดร้อนแล้ว อันนี้ ทำกรรมชั่วลงไปแล้วก็เฉย ก็สบายสบายอยู่ ไม่เห็นกรรมชั่วมันให้ผล เป็นทุกข์เดือดร้อนอย่างโน้นอย่างนี้ <coughs> คนเรามันชะล่าใจตรงนี้แหละ ตรงนี้ทำกรรมชั่วแล้ว กรรมชั่วไม่ให้ผลสบายสบายไป แท้ที่จริงแล้ว บุญก็ดีบาปก็ดีมันให้ผล ตามกาลตามเวลา ไม่ใช่ว่ามัน ต้องเลือกการเลือกว่าไม่ใช่ มันให้ผลตามกาลตามเวลา ท่านอุปมาไว้ในหนังสือพระไตรปิฎกนะ อุปมาไว้ เรื่องกรรมที่คนกระทำลงไปนี่นะ หมายถึงกรรมชั่ว อุปมาไว้ เหมือนกับสุนัขไล่เนื้อ สุนัขไล่เนื้อนี่ มันทันตอนเช้ามันก็กัดตอนเช้า มันทันตอนเที่ยงวันมันก็กัดเที่ยงวัน มัน ตามทันตอนเย็นมันก็กัดตอนเย็น อันนี้ฉันใด กรรมที่คนเราทำแล้ว เมื่อมันยังไม่มีโอกาสให้ผล มันก็ดูเหมือนดีไป เหมือนสุนัขไล่เนื้อ ในขณะที่สุนัข วิ่งไล่เนื้อไปไม่ทันเนื้อมันก็ สบายไป แต่เมื่อสุนัขมันติดตามไปมันทันเนื้อ เมื่อไรแล้วมันกัดเนื้อก็เจ็บแล้ววันนี้นะเกิดทุกขเวทนา ฉันใด คนเรานี่ก็อย่าไปประมาทนะว่า เราอยู่สบายสบายนี่นึกว่าไม่มีกรรมมีเป็นอะไร มาตามสนอง ก็เลย สนุกสนานล่าเริงบันเทิงไป ไม่ได้ภาวนา ไม่ได้พิจารณาให้รู้แจ้ง ในกรรมในผลแห่งกรรม เมื่อเวลากรรมเวรที่ทำมานะมันตามมาทัน มันให้ผลเมื่อไรก็ได้รับทุกขเวทนาเมื่อนั้น เหมือนอย่างที่เราให้ฟังมาแล้วเอาแม่ไปปล่อยนี่นะ กรรมเวรแล้วมันยังให้ผลอยู่ถึง3 ปี3 ปีนี่โอ้ยไม่หาความสุขไม่ค่อยได้เลย มีแต่ทุกข์ทนทรมาน เวลากรรมนั้นมัน หมดอายุลงแล้ว เราภาวนาและอุทิศส่วนกุศลให้แม่ตัวนั้นแล้ว กรรมนั้นมันก็เบาลงเบาลง ฉันอาหารก็ไฟธาตุย่อยเข้าไป ในที่สุดไม่ได้นอนโรงพยาบาลไม่ได้ฉันหยุกฉันยาอะไร มันหายไปเองมัน เมื่อมันหายไปเองนะก็ได้รับความสบาย ไม่กระวนกระวายแล้ววันนี้ ที่แรกก็นึกเข้าใจว่าจะเป็นโรคกระเพาะโรคลำไส้ นึกว่าจะเป็นโรคกระเพาะลำไส้เรื้อรัง เมื่อเวลากรรมเวรหมดไปแล้วมันก็ปกติ มันก็ไม่มีอะไร มารบกวนท้องไส้ กระเพาะอาหาร ก็ได้มีโอกาสได้ปฏิบัติธรรมเจริญ สมถะวิปัสสนา ข้อนี้จึงสมด้วยพุทธภาษิตที่ยกขึ้นเบื้องต้นนั้นว่า สุขโขปุญญตาอุจโย ผู้ใดสั่งสมบุญย่อมนำมาซึ่งความสุข ทุกโขปาปตาอุจโย ผู้ใดสั่งสมบาปย่อมนำมาซึ่งความทุกข์ดังนี้ ก็สมกับเรื่องราวที่เราให้ฟังมานั่นแหละ กรรมบางอย่าง มันก็ให้ผลในปัจจุบันในชาตินี้ กรรมบางอย่างมันก็ให้ผลในชาติหน้าต่อไป มันเอาแน่นอนไม่ได้นะ ฉะนั้นอย่าไปเข้าใจผิด คิดว่าตน ฆ่าปลาฆ่าเป็ดฆ่าไก่ ลงไปต้มแกงกินเราสบายดี ไม่เห็นมันเป็นอะไรอ่ะ ไม่เห็นบาปกรรมเวรมันตามสนองอะไรอ่ะ เลยนึกว่า บาปกรรมที่ตนทำนั้นไม่มีผล ไม่ให้ผล เนี่ยเรียกว่าเข้าใจผิดไป บัดนี้ เราทุกคนที่มานี่คงจะได้ฟังเทศน์บ่อยๆ พระท่านคงชี้แจงให้ฟัง คงจะเห็นแจ้งเรื่องกรรมเรื่องผลแห่งกรรม มาแล้ว อันนี้หลวงปู่มา อธิบายเพิ่มเติมเข้าไปอีก เพื่อให้แน่นอน การที่เราทำบุญกุศล คือทำความดี ไม่ทำชั่ว ไอ้บุญกุศลให้ผล ให้ผลทางจิตใจ ไม่ให้ผลทางร่างกาย ส่วนร่างกายนี่กรรมเก่าที่ทำมาในชาติก่อนมันให้ผล ให้เข้าใจ ส่วนกรรมใหม่ที่ทำนี้ ให้ผลทางด้านจิตใจ เมื่อทำบุญกุศลแล้ว จิตใจก็เบิกบานผ่องแผ้ว ตรงกันข้ามถ้าทำบาปลงไปแล้วจิตใจเศร้าหมองขุ่นมัว ไม่ปลอดโปร่ง